คลิปนี้ผมก็อยู่ที่ เยื้องๆกับโรงพักเสม็ดนะครับ กับร้านข้าวกะเพราหมูสับยี่สิบ ที่ร้านก็จะมีเมนูกะเพราแล้วก็จะเป็นข้าวไข่เจียวนะครับ นี่ ไข่เจียวก็จะมีใส่ไส้กรอกแล้วก็ใส่ ต้นหอมเนาะ
ค่ะบางวันไม่เหมือนกันหรอกถ้าวันไหนมีชะอมมีเห็ดก็ก็ตาม
อ๋อ
ที่เห็นนะคะ
อันนี้คือปริมาณยี่สิบนะครับ เขาขายกันสองคนแม่ลูก
อ่า
นี่นะครับ
วันนี้เด็กหยุดก็เลยมาช่วย
ครับ ถ้าปกติก็ไปโรงเรียนเนาะ กระทะทอดไข่น่ารักมากเลยครับอืม ใบกระจิ๋วหลิวเลย
ให้แม่กะเพราก่อนหรือว่ายังไง อ๋อหลบ
พร้อมขายเลยเฉลี่ยประมาณกี่โมงครับ
เก้าโมงค่ะมันมันไม่ค่อยแน่นอนเท่าไหร่เพราะว่ามันต้องไปรับไปส่งเด็กก่อนเนี้ย
อ๋อก็คือว่างแล้วเราก็มาขาย
อ่า ใช่ค่ะ
ที่นี่จะเลือกเป็นหมูแบบติดมันนะครับ ราคานี้ก็ในยุคภาวะเศรษฐกิจแบบนี้ ค่อนข้างจะหายากแล้วเนาะ ทางร้านจะขายเฉพาะกลับบ้านอย่างเดียวนะครับ ผมชอบกระทะมากเลยเดี๋ยวต้องไปหาซื้อมาใช้บ้างแหละครับ น่ารักกระทัดรัดดี นี่คือปริมาณ ยี่สิบบาทนะครับ นี่ก็จะเป็นเมนูไข่เจียว ถ้าเป็นไข่เจียวทรงเครื่องเนาะ นี่ฮะ เราจะใส่ แครอท ใส่ไส้กรอก แล้วขายถึงกี่โมงครับเนี่ย
ประมาณหกโมงค่ะ
อ๋อขายถึงเย็นเลย
แล้วแต่ของหมดบางทีก็หมดเร็วหมดช้าแล้วแต่
ครับ เคยขายเยอะที่สุดนี้ขายกี่แผงได้
มัน มันไม่ได้จำกัดไข่เพราะว่ามันรวมกันอ่ะประมาณถ้าเยอะสุดประมาณเก้าสิบกล่องอ่ะ
อ๋อ
อ่าสูงสุดก็ประมาณสองพันกว่าบาท
ครับ ก็ถือว่าเป็นอาชีพเสริมได้ดีเลยเนาะ
ค่ะ
เขาเรียกว่าคนขยันไม่มีวันอดเนาะ แล้วก็ อันนี้หนูเรียนอยู่ชั้นไหนละ
มสองค่ะ
มสองแล้ว อืม ทอดไข่เจียว น่าทานมากลูกค้ามาแล้วครับ
เอาอะไรคะ ไข่เจียว
ข้าวไข่เจียวครึ่งกล่อง <laughs> โหหน้าตาน่าทานมาก แอดชอบมากเลยนะครับคือ สอนให้เด็กรู้จักทำมาหากินเนาะ นี่ โหแล้วทอดไข่ออกมา สวยกว่าแอดทอดอีกนะ นี่ครับ โอ้น่าทานมาก หอมฉุยเลย
ของหนูเอาอะไรลูก ใส่ไส้กรอกอย่างเดียวนะลูกหรือว่าไม่ใส่อะไรเลย
เมนูโปรดของเด็กๆก็เลยเนาะ แล้วไปได้ไอเดียยังไงมาครับเนี่ย
มันก็ไม่ได้ไอเดียอะไรคือแบบว่า คือเราไม่ต้องออกไปซื้อกินอ่ะ กินอยู่ในร้านเงี้ยลูกเราก็กินได้อย่างเงี้ยค่ะ
อ่า อ๋อ
มันจะช่วยลดรายจ่ายเราด้วยค่ะ
ก็คือทานได้ด้วยขายได้ด้วย
ค่ะ
อืม พิกัดของร้านนะครับจะอยู่เยื้องๆสภ.แสนสุขเลย ใครที่จะไปเที่ยวบางแสนมื้อเช้าๆเนี่ยแวะมาทานได้แต่อาจจะขายสายนิดนึงตั้งแต่เก้าโมงเป็นต้นไปเนาะ
ค่ะ
เอาแบบชัวร์ๆครับ
เก้าโมงเป็นต้นไปค่ะ
อ่าเพราะว่าแอดมารอบหนึ่งนะตอนแปดโมงกว่าร้านยังไม่เปิดนะครับเพราะว่า บางทีเราก็มีธุระเนาะ
ใช่ค่ะ
นี่นะครับ แต่ขายทุกวันแน่นอน
ทุกวันค่ะ นอกจากว่าจะหยุดไปส่งแม่ก็หาหมอที่ระยองถึงจะหยุด ถ้าหยุดก็จะติดป้ายบอกลูกค้าไว้
อ๋อ ครับ อืมหอมมาก
ของลุงเขาเอาไข่เอซอสพริกใช่ไหม
สำหรับท่านใดที่กำลังหาอาชีพอยู่ก็ แอดแนะนำนะครับ เราอยู่จุดชุมชนเนี่ยยังไงก็ขายได้เนาะ เพราะว่าราคาแค่ยี่สิบเนี่ย
ได้
ส่วนวัตถุดิบเราก็ดัดแปลงเอานะครับ
เรียบร้อย
เพราะว่ายี่สิบเราจะใส่เครื่องเยอะเกินมันก็มันจะไม่มีกำไรเนาะเราก็ใส่สมน้ำสมเนื้อนะครับ คือให้คนกินได้กินอิ่มเรามีกำไรนิดหน่อย
ไม่ขออะไรมากขอแค่ว่าลูกค้ามาอุดหนุนประจำเงี้ยยี่สิบบาทแล้วมาอุดหนุนเกือบทุกวันเงี้ยเราก็อยู่ได้แล้วค่ะ
ครับ ครับ ก็ถือว่าเป็นการ ช่วยกันเนาะ
ค่ะ
ช่วยช่วยกันนะครับ เพราะตอนนี้อะไรก็แพงนะ เรียกได้ว่า จะถามหาของถูกเนี่ย ยากกว่า ถามว่าอะไรแพงเนาะอืมโอ้โห ชอบมากเลย ฝากกันไว้นะครับ กับร้าน ข้าวกะเพราหมูสับยี่สิบ ไข่เจียวก็ยี่สิบเท่านั้น อ่า ก็ได้หนึ่งอิ่มเลยครับ โอเคคลิปโดนใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจกันด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ